Range Rover Sport นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ คานขวาง Thule Wing Bar ขาจับ 754 นะครับ ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ตัวกล่องนะครับเป็น Thule Motion XT XL นะครับ โอเค ขอบคุณครับ น่ากลัวมาก ฟุกเอานี่ออก ครับ